ดวงชะตาลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนกันยายน 2568 สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาด้วยวิชาโหราศาสตร์ไทยให้แก่ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเดือนกันยายน 2568 นะครับ ในช่วงเดือนกันยายน 2568 นะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินค่อนข้างสูงนะฮะส่วนรายละเอียดอื่นจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปจากทางช่องของเราให้คุณได้รับชมก่อนใครกดไลค์ขอให้ร่ำรวยกดติดตามขอให้เป็นมหาเศรษฐีนะฮะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่โหราลักษ์พยากรณ์อีกรอบหนึ่งนะชาวลัคนาราศีกรกฎแน่นอนครับในช่วงเดือนกันยายนนี้มีข่าวดีในเรื่องของเงินเงินทองทอง มีโชค แน่นอนนะฮะ ดาวศุกร์นะครับดาวเจ้าเรือนภพลาภะและพันธุโคจรทับลัคนะครับตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมจนถึงวันที่ 16 กันยายนโคจรทับลัคได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่องให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองนะครับชาวราศีกรกฎนะครับเรียกได้ว่าโชคค่อนข้างดีนะครับดาวแห่งโชคโคจรทับตัวนะฮะหมายความว่าชาวราศีกรกฎ เป็นหนึ่งในราศีที่มีเกณฑ์ที่จะมีโชคนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับมี เกณฑ์ที่จะเกิดความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภเป็นอย่างสูงนะ มีโอกาสจะได้โชคก้อนใหญ่นะฮะมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรวยโชคถูก เลขนะครับได้โชคก้อนใหญ่ที่มีมูลค่าเป็นหลักแสนหลักล้านได้เช่นกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกรกฎเนี่ยในเรื่องของโชคเนี่ยยกให้นะเป็นที่หนึ่งเลยนะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยในเรื่องของรายได้ทรัพย์สินก็ค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกันดาวพระอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะนะครับ โคจรนับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะฮะ ตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมนะครับจนถึงวันที่ 17 กันยายนนะครับตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งให้กำลังมากล้นนะครับส่งผลให้สภาวะการเงินของชาวราศีกรกฎ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับประจวบเหมาะกับดาวศุกร์โคจรทับลัคนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็มีโอกาสได้โชคได้ลาภนะมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ จากช่องทางการหารายได้ใหม่ๆมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยมีเกณฑ์สำเร็จเรื่องของการเงินนะคนที่มีหนี้มีสินก็มีโอกาสที่จะทำให้หนี้สินเบาบางลงปลดเปลื้องหนี้สินให้มีสภาวะการเงินที่ค่อนข้างดีขึ้นมั่งคั่งขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็ยังโดดเด่นไม่แพ้ครึ่งเดือนแรกเหมือนกันนะฮะดาวอาทิตย์ก็โคจรเข้าสู่ ภพสัจจะนะครับซึ่งหมายการเปลี่ยนแปลงนะโคจรเข้าสู่ราศีกันตั้งแต่วันที่17กันยายนจนถึงวันที่18ตุลาคมนั่นเองนะครับ สัจจะนั้นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะหมายถึงทีมงานนะครับเพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีกรกฎ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่นะมีการร่วมหุ้นร่วมส่วนนะมีการที่จะ มีเพื่อนฝูงนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินมากขึ้นหรือไม่อาจจะมีการหารายได้ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางข่าวสารอะไรมากขึ้นนะฮะ โดยรวมแล้วเนี่ยในเรื่องของการเงินของชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ถือว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับมีเกณฑ์สำเร็จได้โชคนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีเงินมั่งคั่งมั่นคงเป็นเศรษฐีในช่วงเดือนกันยายน 2518 นี้เช่นกันนะ ขอแค่ชาวราศีกรกฎนะครับลงมือทำ ลงมือปฏิบัตินะครับความสำเร็จมักวิ่งเข้าหาตัวคุณอย่างง่ายดายอย่างแน่นอนนะขอทุกท่านโชคดีนะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ มีโอกาสสำเร็จเช่นกันนะ ดาวพระอังคารนะโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรในภพสัจจะนะครับตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 12 กันยายนเนี่ย ในช่วงที่ดาวอังคารอยู่ในภพสัจจะเนี่ย ได้ตำแหน่งมหาจักรก็เป็นตำแหน่งที่ให้กำลังดีเหมือนกันนะครับจะเป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎจะประสบความสำเร็จเรื่องของการงานมีโอกาสเติบโตมีโอกาสที่จะสำเร็จในเรื่องของการงานนะฮะหางานอยู่ก็มีโอกาสได้งานหาการงานที่มั่นคงก็มีโอกาสได้นะเปลี่ยนงานก็มีโอกาสสำเร็จรวมถึงทำงานประจำอยู่ก็มีโอกาสที่จะโดดเด่นในที่ทำงานได้นะฮะแต่ให้ระวังนิดหนึ่งนะครับในช่วงหลังจากที่ 12 กันยายนเนี่ยดาวอังคารนะครับจะโคจรเข้าสู่ราศี ตุลนะครับได้ตำแหน่งประนะฮะ ในช่วงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่การงานอาจจะ drop ลงมานิดหนึ่งนะดาวอังคารจะอยู่ในราศีตุลนะครับตั้งแต่วันที่ 12 กันยายนจนถึง 26 ตุลาคมนะฮะ ในเวลาประมาณเดือนกว่านะได้ตำแหน่งประด้วยนะครับอาจจะต้องระวังเรื่องการงานอาจจะมีปัญหานิดหนึ่งเพราะดาวการงานอ่อนกำลังลงนะฮะ ยิ่งดาวพฤหัสบดีที่หมายถึงดาวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโคจรเข้าสู่ภพวินาศเนี่ยหมายถึงการที่อาจจะไม่มีหัวหน้างานผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือในงานเลยนะอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะแต่ไงแล้วเนี่ยชาวราศีกรกฎถือเป็นราศีที่ค่อนข้างดวงดีอยู่แล้วนะครับก็ขอโชคดีในเรื่องของการงานนะเชื่อว่าชาวราศีกรกฎจะเอาตัวรอดไปได้เสมอๆนะเพราะฉะนั้นขอโชคดีนะครับ เรื่องความรักเนี่ยต้องบอกว่ายังค่อนข้างที่น่าเป็นห่วงนะเพราะว่าดาวพระเสาร์นะครับดาวเจ้าเรือนภพนี้ ยังโคจรถอยหลังอยู่ต่อเนื่องนะครับ โคจรพักองศาเข้าสู่ราศีกุมในวันที่23สิงหาคมนะครับจนถึงวันที่13กุมภาพันธ์2569นะครับก็อยู่ในภพมรณะอยู่นะฮะก็ถือว่าเป็นภพแห่งการจากลาเป็นภพแห่งการจากไกลนะก็ต้องให้ชาวราศีกรกฎเนี่ย อดทนไปก่อนเรื่องความรักความรักอาจจะมีปัญหา ความรักอาจจะมีเรื่องให้ไม่เข้าอกเข้าใจกันอันนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะฮะแต่สำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในเรื่องความรักนะเพราะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นคนที่มักเข้าใจในเรื่องของความรู้สึกของคนอื่นอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีนะครับและเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับก็คือเลข1กับเลข6นะครับเป็นเลขนำโชคที่จะ นำโชคชีวิตให้แก่ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ และทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์ดวงชะตาให้แก่ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเดือนกันยายน 2518 นะครับ หากท่านใดชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกคลิปจากทางช่องของเราให้คุณได้รับชมก่อนใครกดไลค์ขอรับเลยกดติดตามขอให้เป็นมหาเศรษฐีนะครับแล้วเจอใหม่คลิปต่อไปกับโหรารักษ์สวัสดีครับ